ครับกลับมากับเรารายการอาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ต
สวัสดีครับ
อี พี ยี่สิบห้า นะครับ โอเค วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อครับอาจารย์ สถานที่ที่มีผลงานชิ้นสุดท้ายของศิลปินยุคเรเนซองส์ที่ทุกคนต้องรู้จักกันดีอย่างมิเคิลแองเจโลก็คือผลงานชิ้นนี้เรียกว่า Rondanini Pieta
เปียต้าเนี่ยคือเป็นท่ามารีที่กอดพระเยซูเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เราเรียกรวมๆว่าเปียต้าหมดไม่ว่าจะไหนของใครก็แล้วแต่
อ่า ครับ
แต่คำหน้าเนี่ย Rondanini นี่คืออะไรมาไงฮะ
อืม เป็นชื่อของเอ่อขุนนางท่านหนึ่งนะครับ ที่เอ่อมีพระราชวังอยู่ที่กรุงโรม
อืม
นะฮะ แล้วเขาก็ตั้งชื่อปาลาโซ Rondanini ขึ้นมา แล้วมีผลงานชิ้นเนี้ยที่เขาเอ่อเก็บรักษาไว้
ว้าว
เอ่อแต่เขาเป็นคนที่อยู่ในยุคเอ่อศตวรรษที่สิบแปด
ว้าว
นะครับ แล้วก็ผลงานชิ้นนี้ก็ได้ตกมาอ่าเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์อ่าที่อยู่ในปราสาทสฟอร์ซาของมิลาน ผลงานชิ้นนี้ก็มาอยู่ในส่วนของที่เป็นเอ่อเฉพาะโซนจัดแสดงเอ่องานศิลปะชิ้นนี้โดยเฉพาะเลย
เสริมเรื่องสปอร์ซ่านะซึ่งเราอาจจะมีเรื่องคุยกันต่อ
ครับ ครับ
ในบาง อี พี ก็ได้ว่ามันรวมหลายอย่างเนาะ
อืม
มันไปค้นพบไอ้ drawing ของดาวินชีด้วยอะไรเงี้ย
ก็สฟอร์ซ่าเนี่ยเป็นตระกูลหนึ่งที่อยู่ในยุคเรเนซองส์นะฮะที่เอ่อเขาก็ได้เก็บงานศิลปะเอาไว้เนี่ยหลากหลายเนาะ
อ่า
แล้วก็ผลงานชิ้นสุดท้ายเอ่อของมิเคิลแองเจโลจริงๆยังสร้างไม่เสร็จ อืม ในวัยเอ่ออายุของท่าน
อีกสองอาทิตย์
อ่า
แปดสิบเก้า
เออ ใช่
ก่อนนั้นเพราะตายเวลานั้นพอดี
นะครับ ใช่
นะฮะ
นะครับ
ก็อย่างที่บอกว่างดงามมากเลย
อืม
ทีนี้พี่ถามอาร์ตถ้าเอารูปนี้ไปตั้งในสตูดิโอทั่วไป modern art นี่จบไหม
จบ
จบ
เพราะว่า <laughs> มันเป็นเหมือนผลงาน
<laughs> มันลด
เออ ยังไม่สมบูรณ์
อ่ามันเหมือน modern มันเหมือนลดทอนเรียบร้อย
ครับ แต่เขาเลยแยกงานชิ้นนี้ออกมาต่างหากเลย
นึกออกนะ
ที่ไม่มีงานอื่นอยู่ในห้องนี้เลย
ใช่
มีแค่งานชิ้นนี้ชิ้นเดียว
ได้ใช่ทำเงินให้เยอะเลยแค่ไปดูวันนี้อย่างเดียว
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกนะก็แปลกเนาะแล้วก็เป็นท่าที่ก็ไม่ค่อยเจอเนาะเปียต้าของอันดังของไมเคิลแองเจโลที่ที่มารีอุ้มจำได้ไหมฮะ
อืม
อ่านั่นนะที่อยู่ที่เซนต์ปีเตอร์นะอุ้มพระเยซูที่ที่ตักนะก็แล้วก็ท่าทำนองนั้นก็มีเยอะแต่นี่เหมือนก็แบกมารีเห็นปะ
ครับ ครับ อืม ภาพนี้ดูดูแปลกตา
เอออะไรเงี้ย หรือว่าหรือว่าใช่สิแบกมารีอะไรเงี้ยนะแล้วแต่ว่าดูพระเยซูก็เหมือนกับร่างกายอิดโรยหรือหรือมารีพยุงอยู่อะไรสักอย่างนี่แหละนะ
คือท่าทางลักษณะเหมือนพยุงหลังจากที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนลงมาแล้ว
ใช่มันควรจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นดูแล้วเอ๊ะหรือว่าแบกหรือว่าพยุงแต่ก็ขาพระเยซูมันมันมันไม่ได้อยู่ในลักษณะของการที่ยืนได้แล้ว
ฮะ ฮะ ครับอืม
นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดตามเรื่องราวก็ต้องเป็น เปียต้านี่หมายถึงว่า ตายละนะครับอ่าจะเป็นท่าที่แปลกเอางั้นแล้วกันนะครับ
อืม ครับ แต่มันจะมีภาพที่เขาแบบเอามาเทียบให้ดูนะอาจารย์ที่ว่าเป็นภาพแบบของมิเคลเจโลแบบที่สมบูรณ์แบบ
อืม
กับแบบที่ว่าถ้าสมมติสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วจะหน้าตาเป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยวมีภาพเอามาแสดงให้ดู
อืม โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยน่าสนใจมากนะครับ
อ่านะครับ อืมอืม
แต่ก็อย่างที่บอกนะฮะเอ่อถามว่าผลงานชิ้นนี้นะฮะก็แน่นอนนะฮะอ่านี่เทียบกับตัว <laughs> อาร์ตเอง ถูกต้องฮะถ่ายรูปต้องถ่ายคู่ไปด้วยนะฮะ
<laughs> อ่า แต่จริงๆไซส์ก็ประมาณเท่ากับคนจริงนะฮะ
เท่าคนเท่าคนจริงก็น่าจะประมาณไม่เกินสองเมตร
อ่าครับผม ใช่ครับ
นะฮะ ก็ ฟอร์มน่าสนใจแล้วก็เป็นอะไรที่
ครับ
ถ้าเกิดทุกครั้งที่เวลาพี่ไปสอนเอ่อหัวหน้าทัวร์
ครับ
พี่ก็จะให้กำลังใจเรื่องการทำสิ่งที่รักโอเคป่ะ
อืม ครับ
แล้วการทำสิ่งที่รักเนี่ยมัน powerful
ครับ
ไมเคิลเจโลนี่แบบ ไม่ดูแลตัวเองคือเขียนเล่าแบบโอ้ไม่หลับไม่นอนเวลาทำงานน้ำไม่อาบ
อืม
รองเท้าไม่ถอดรองเท้าบูทจำได้ไหมที่เล่าให้ฟัง
<laughs> ครับครับ
เนาะแต่ว่าอยู่ได้แก่กว่าเขาเพื่อนเลย
อืม
นะแล้วก็โอ้โหอาร์ตไอ้แกะเนี่ยนะมันใช้พลังนะ
ครับ
อาถามอาร์ตเลยเนี่ยถ้าเป็นอาร์ตนะเอาเราไม่ต้องเอาความสวยแค่เอา
ครับ
ค้อนตอกหินเนี่ย อาร์ตว่าตอกออกมาเป็นรูปร่างเนี่ยอาร์ตตอกได้ถึงอายุสักเท่าไหร่ที่มีแรงตอก ประเมินจากวันนี้ไป
ก็ วัยเกษียณเราก็มองว่าอ่ะไม่เกินหกสิบเนาะเราก็ควรจะพักผ่อนละ
ไม่เอาพักสิแรงที่ตอกได้อะคิดว่าเจ็ดสิบยังตอกได้ไหม
เจ็ดสิบพอได้อยู่ครับแต่ก็เรี่ยวแรงค่อนข้างเนาะแปดสิบก็เริ่มแบบมือจะจับอะไรก็สั่นแล้วนะอาจารย์
แปดสิบ <laughs> รู้ไหมว่ารูปนี้ ยังไม่เสร็จ
<laughs> อืม
แล้วก็หมดลมหายใจ
ครับ
อายุเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
ก็แปดสิบเก้า
เกือบอีกสองอาทิตย์แปดสิบเก้าซึ่งขนลุกพี่บอกเลยว่าแล้วรู้ไหมฮะว่าพี่ใช้รูปนี้ในการที่จบเลคเชอร์พี่แล้วก็ให้กำลังใจกับหัวหน้าทัวร์ว่า
ใช่ครับ
คุณทำสิ่งที่รักเนี่ยมัน powerful
ครับ
ไม่ออกมาเป็นไปได้ไงตะแก คือคือเราเจอคนแปดสิบเก้าเนี่ยเราเรียกคุณปู่ล้วนอ่ะ
ครับ
เราไม่มีเรียกคุณลุงอ่ะเข้าใจป่ะ
อืมอืมอืมใช่
ทุกวัยเรียกคุณปู่หรือเรียกคุณทวดอ่ะเข้าใจป่ะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เล็งถึง power ของเขาจริงๆแล้วก็ แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอเราดูจากหลายๆมุมเนี่ยนะฮะมันก็ มันจบในฟอร์มของมันเลยแสดงว่าเขาก็ทำไปเรื่อยๆ
ครับ
work out ไปเรื่อยๆนะ
อืมอืม
work out ไปเรื่อยๆนะฮะก็สวยทุกวันนะ
ครับ ครับ
งานเขาสวยทุกวันนะเพราะฉะนั้นมันมันจบตอนไหนก็ได้ถ้าเอาจริงๆอ่ะเนาะ
อืม เขาไม่หยุดทำงานจนกระทั่งแบบหมดลมหายใจนะฮะ
เออใช่ก็ก็ยัง
ก็คือต้องยอมรับว่า passion ของเขาเนี่ยสุดๆเลย
เออไม่ไม่มั่นใจว่าตอกต่อก็น็อกไปเลยหรือเปล่า
อืม
อะไรเพศนี้นะฮะ
<laughs> อ่าฮะครับ
เพราะนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่คือพลาดไม่ได้เลยนะฮะเนี่ย
ครับ
ลองหารูปอันนี้รูปที่อันนี้มีแสงเงาที่สวยกว่าเราก็จะเห็นใช่ไหมฮะ
อืม
ว่ามันแล้วก็มีไอ หินก้อนหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็น support นะแต่ทั้งหมดเนี่ยมันคือก้อนเดียวกันเนาะ
อ่า ก็เดี๋ยวคือหินอ่อน
อ่าแล้วก็ค่อย soft ลงไปเรื่อยๆนะ
ครับ อืมครับ
แต่ก็อย่างที่บอกได้เลยเนาะอย่างที่บอกพอมันเป็นถ้ามันบอกว่าเป็น modern art ยุคศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ยก็ไม่มีอะไรคัดค้านเลยนะฮะ
อืมครับ
เพราะนั่นหมายว่ามันมันสวยทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
แก้ไปแล้วก็สวยขึ้นเรื่อยๆสวยขึ้นเรื่อยๆไอเดียคืออย่างนั้นนะ
อ่า ครับ
balance มันได้หมดครับเนี่ยดูดูด้านนี้ถ้าไม่ดูขาที่ห้อยของพระเยซูก็เหมือนพระเยซูแบก
อืม
แต่ความหมายก็คืออย่างที่บอกอะถ้าพระเยซูตายแล้วก็
พระเยพระเยเรียกำลังโอบโอบอุ้มพยุงอืม
พยุง พยุงอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
นะฮะแล้วก็
คำว่าเปียต้าน่าจะมาจากคำว่าอ่าน่าสงสารสลดหดหู่อะไรเงี้ยฮะ
ใช่ไหม ใช่อันนี้ด้านหนึ่งมุมที่เราที่เราไม่ค่อยจะเห็นนะฮะด้านหนึ่งตรงนี้นะครับ
อืม ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นเป็นอันหนึ่งที่ มีแรงดลใจมากสำหรับผมนี่นะโอ้โห เป็นชิ้นที่มีแรงดลใจกับผมมากว่าเราถ้าเราทำสิ่งที่รักเนี่ยมันอายุนี่มันไม่ได้เป็น มันเป็นเป็นเป็นไม่เป็นอุปสรรคเลยทำเมื่อไหร่ก็ได้นะ
อืม ครับ
ตัวพี่เองเนี่ยพี่เคย ตอนที่อบรมบุคลากรนะเห็น
ครับ
คนแก่เลยแก่นะแบบออกกำลังนะไม่รู้อาร์ตเคยเห็นวิดีโอนี้ป่ะเล่นยิมแปดสิบขึ้นไปบิ้วอยู่
<laughs> อ่า
เพราะเขาเขาทำไม่หยุดไง
อืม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 ครับ
ต่อเนื่องเพราะนั้น อันนี้ก็ให้กำลังใจทุกคนด้วยว่าจะไปทริปกับพวกเรานี้ต้องแข็งแรงนะถูกไหมอาร์ต
อ่าก็ต้องหมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมออ่า
ใช่ เดินชัวร์ฮะไม่ต้องคิดมากเลยเดินตะลุยเลยครับ
ฮะ ถ้านั่งนั่งนอนนอนนี่อาจจะเที่ยวเหนื่อยลำบากอืม
เหนื่อยฮะผมเองเนี่ยออกกำลังเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้ ประชุมเสร็จก็เดี๋ยวจะไปว่ายน้ำสองชั่วโมงนะต้องออกกำลังทุกวันนะฮะ
ครับ อ่าต้องมีต้องมีต้องออกกำลัง
อ่าแล้วเราก็จะได้ทำสิ่งที่รักออกกำลังหลับดีใจดีมีพลัง
ครับ ครับ
นะไมเคิลเจโลนี่ก็ หลับแบบ genius หลับบ้างไม่หลับบ้างง่วงอะไรก็หลับเลย
ครับ
pattern ประหลาดรูปสุดท้ายที่ให้ดูนี้ก็น่าสนใจก็เป็นรูปหนึ่งที่อยู่ที่
ครับ อ่าฟลอเรนซ์
ฟลอเรนซ์ ดูโมนะเป็น
ครับ มิวเซียม
โอเปร่าโอเปร่าอะไรอย่างนะฮะ
ครับครับ
รวมผลงาน
อืม
ก็อันนั้นเป็นรูปหนึ่งที่ที่ หลังสุดๆของอันหนึ่งที่แบบเริ่ม
ครับ
twist เริ่มมีอะไรที่แปลกๆมีท่าแปลกๆเนาะ
ครับ
เราจะสังเกตว่าจะไม่ค่อยเป็นเรเนซองส์ typical ละเห็นปะ
ครับ
เริ่มมีบิดไปบิดมาอะไรพวกนี้นะฮะอีกอันหนึ่งที่ผมก็จะพาไปดูเช่นเดียวกัน
ครับ อืม
แล้วก็อันนี้แน่นอนครับผมก็จะพาไปดูด้วย
อืม
นะครับอันนี้ไม่พลาดไม่ได้เลยที่มิลานนะครับเพราะนั้นก็ใครสนใจทริปเรเนซองส์นะครับ
ครับ อืม ครับ
สองถึงสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ด่วนเลยนะครับเพราะว่าก็คนสมัครกันมาเรื่อยๆแล้วเกินครึ่งแล้ว
ครับ อ่า ครับ
นะครับ
ติดต่ออาจารย์ภากรได้เลยนะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ